ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้ายตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมืองยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอตัวศึกมาเราจะพากันตายจำไว้เธอสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็ตายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลายหวังพดุงแหลมทองเราพี่น้องหญิงชายอย่า
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เปลี่ยนโฉมรายการใหม่ทุกอย่างนะครับ วันนี้มีรายการใหม่มาแทนนะครับ ชื่อรายการว่าซัดตรงๆนะครับ การด่านั่นเองนะครับ คือรายการด่านั่นเอง เดี๋ยวจะต้นจนปลายจะหาเวลา ทำกันอีกทีนะครับ เนื่องจากเข้าเดือนใหม่กันแหละนะครับ ก็เอาซะหน่อยนะครับ เปิดตัวรายการใหม่กันซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวขอแก้ไข วันเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใส่วันเวลาไว้ นะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะฮะ อ่ะครับเสร็จแล้ว วันนี้วันที่สามเนาะ ต้นเดือนพอดี นะครับ เป็นเดือนต้นเดือน พอดีพอดี นะครับ ก็ เรื่องร้อนเยอะแยะมากมายนะครับ ในวันนี้ วันนี้จะพูด เรื่องโหนกระแส พวกโหนกระแสทั้งหลาย พวกที่ ทำตัวเลอะเทอะนะครับ ทำตัวไม่สมกับวัยบ้าน บ้านตัวเองเขาเรียกว่าวัยชราวัยทองนั่นเอง นะฮะ พวกนี้ก็ อายุ มากพอสมควรแล้วนะครับ ใกล้ตายแล้ว น่า รุ่นราวคราวเดียวกับ ตาประยุทธ์นะครับ เรียกได้นะครับ จัดคนแรกเลยนะครับ เหรียญทอง เหรียญทอง เป็นหมอ เป็นหมอที่ ดูกันนะครับ เดี๋ยวดูกันแล้วกัน เดี๋ยวฟังคลิปนี้กันแล้วกัน
เออวันนี้มีโพสต์ของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาด้วยนะคุณหมอเหรียญทองเนี่ยเขาเป็นคนสำคัญเหมือนกันในการที่คอยที่จะสอดส่องดูว่า
ครับ
คอยคอยปลุกม็อบ
ม็อบเยาวชนปลดแอกเนี่ยทำอะไรที่เกินเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าวันนี้เขาสั่งเสียแล้วนะ เขาสั่งเสียกับทางภรรยาของเขาคืออย่างนี้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันเหมือนเป็นสีสันแต่ว่าผมรู้สึกว่า ความสุดโต่งของ นายแพทย์เหรียญทองในบางมิติเนี่ยมันสะท้อนถึงอีกปัญหาในสังคมไง ใช่ไหมมันก็ต้องรายงานอ่ะหมอเหรียญทองก็
คุณปื้มนี่มันกับดราม่าแล้ว
ไม่แต่ว่าแกบอกอย่างแกบอกว่าแกสั่งเสียภรรยามานานหลายปีแล้วว่าถ้าผมตายผิดธรรมชาติเนี่ยจากการฆาตกรรมเนี่ยจงอย่าคาดหวังที่จะได้ตัวคนร้ายและอย่าคาดหวังความยุติธรรมใดๆอย่าไปเสียเวลากับกระบวนการตามความยุติธรรมจงจัดงานศพอย่างเรียบง่ายคลุมศพผมด้วย
เวอร์ โอ้โห
ธงสีน้ำเงินที่ปักข้อความว่าสละชีพเป็นราชพลี นะแล้วแล้วโอเคแกก็เขียนต่อแกก็พูดถึงการที่แก รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็พูดถึงเรื่อง ประเด็นก็คือว่า
ผมไม่เห็นมีใครเขาบอกเขาจะไปทำอะไรคุณหมอเหรียญทองมีแต่แกเนี่ยจะเที่ยวประกาศว่าแกจะไปไล่ล่าคนนั้นคนนี้
แก คืออย่างนี้แกบอกว่ามีมีการ
ดราม่าแล้วอย่างเงี้ย
ทราบมาโดยตลอดว่ามีการแจ้งมาให้ผมและครอบครัวเนี่ยต้องระวังอันตราย
ก็เนี่ยคุณปื้มดูอย่างภาพกิจกรรมที่แกทำตอนปีหกสองแกทำอะไรชวนคนไปสวนลุมไปเตะ สัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยและอนาคตใหม่เอาไม้ฟาดส้ม
อ๋อเหรอ
แกเป็นคนแบบนี้
อ๋อคือ
แล้วคนอื่นเขาจะไปทำอะไรแกเนี่ยแหละเป็นคนทำแบบนี้
แต่แกบอกว่าแกเนี่ยแหละ
เนี่ยไอ้กิจกรรมแกเนี่ยที่คนเขาก็ด่ากันเต็มเนี่ย
แก แกถูกข่มขู่ไงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับแกกับครอบครัวแก
เป็นวิธีการที่จะยุยงปลุกปั่นให้เกิดการความรุนแรงกันไหม
ตอบโต้
ใช่
ก็แกบอกว่าแกเป็นฝ่ายโดนขู่อะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้แกเพิ่งไปขู่เขานะ
แกขู่เข้ามาตลอด
หมอเหรียญทองเนี่ย
แล้วฝ่ายประชาธิปไตยจะไปขู่ได้ยังไงมันผิดหลักสิทธิมนุษยชนเขา
หมอเหรียญทองเนี่ยผมเล่าจริงเท็จไม่ทราบทนายหลายคนเล่าให้ผมฟังว่ามีเหตุการณ์ที่หมอเหรียญทองโทรไปหาคนตาม เฟซบุ๊ก ที่ไปร่วมกิจกรรมกับนักเรียนนักศึกษาแล้วข่มขู่เขาแล้ว นะครับในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจบางแห่งเนี่ยมีทนายความบางคนเล่าให้ผมฟังว่า หมอเนี่ยโทรไปหาพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ไปร่วมประท้วง
อืมอืม
แล้วไปขู่เขาแล้วนะครับจริงเท็จไม่ทราบนะครับคนเขาเล่ามาว่าจะให้ผู้ว่าการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เล่นงานเขาเนี่ย
ฮะ แต่แต่ อืม
เอากันขนาดนี้แล้วอะ
แต่คราวนี้ถ้าไปข่มขู่เขาก่อนแล้วเจอเจอคนที่ไม่พอใจแล้วข่มขู่กลับไปบ้างอันนี้ก็เป็น มันเป็นกฎธรรมชาติหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ถือการข่ม
ไม่ผม
ไม่ใช่เหรอ
การข่มขู่กลับก็ไม่ควรแต่ผม
ผมผมไม่ค่อยเชื่อ
ไม่เชื่อว่าว่าโดน
ไม่เชื่อ
ผมไม่ค่อยเชื่อผม
อืม
ก็
คิดว่าอาจจะเป็นฝ่ายเดียวกันหรือเปล่าสร้างสถานการณ์อะไรเงี้ยถ้าจะให้โน้มเอียงคิดอย่างนั้นนะผมจะคิดไปอย่างนั้นมากกว่า
ครับนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งคนที่เขาเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยฐานเขาเนี่ยอยู่บนเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว
เขาไม่น่าจะสนใจหมอเหรียญทอง
เขาเขาจะไม่ใช้วิธีแบบนี้
อ่า นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็สถานการณ์มันมาถึงจุดที่ว่านักศึกษาเขาเรียกร้องหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะฮะ ซึ่งคุณไพบูลย์เองเป็นประธานอนุกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะพลังประชารัฐ เขาบอกว่าคณะกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการดำเนินการใกล้ที่ได้ข้อยุติแล้วเรื่องนี้ โดยจากที่มีการพิจารณาแล้วรัฐธรรมนูญจะต้องมีการแก้ไขอย่างแน่นอนนี่
เรื่องการเรื่องวิธีเลือกตั้ง
แน่นอนเรื่องระบบเลือกตั้ง
ส่วนจะมีการแก้ไขประเด็นใดจะต้องรอนำร่างรายงานการศึกษาเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก่อน จึงจะมีความชัดเจนส่วนตัวคาดว่าจะศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะได้เห็นทันในช่วงเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นนิสิตนักศึกษาใจเย็นๆได้หรือเปล่าไม่อาจจะใจเย็นไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้เพราะเขาไม่เชื่อ
ไอ้หมอบ้า ไอ้หมอ <laughs> เลอะเทอะ อ้างว่าจะโดนขู่ฆ่า ทั้งที่ไปขู่ฆ่าเขาก่อนนะครับ หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับ เยอะแยะมากมาย เหรียญทอง ไอ้เหรียญทอง ไอ้หมอเสียสติ นะครับ ไอ้สลิ่มเสียสติไปซะแล้ว นะครับ กลายเป็นคนบ้าไปแล้ว และไอ้โครงการดับฝันอะไรของมึงนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับ มีแต่สร้างความแตกแยก นะครับ ประณามไปเลย แล้วก็ อะไร ที่ว่า มีข้อความข้อความหนึ่ง จำไม่ได้นะครับ ที่ว่าล่ารายชื่ออะไรนะ บริษัทอะไรไม่รู้นะรับไม่รับเด็ก นะครับ ที่ไปม็อบเข้าทำงาน ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ติงตอง ไอ้หมอโรคจิต นะครับ พวกเนี้ย คือพวกที่สร้าง กิมมิคอะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อให้คนสนใจช่วงนี้ก็ ดูร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับ ช่วง ช่วง นี้ก็ออกมาพ่นออกมาเห่ากันเต็มไปหมด หลายคนหลายคนครับหลายคน ช่วงนี้เขาสร้างเรตติ้งให้ตัวเองนะครับ สร้าง กิมมิคสร้าง ความกระชอนให้ตัวเองนะครับ ก็อย่าไปสนใจให้พื้นที่ข่าวมาก นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ให้พื้นที่ข่าวเขา อันนี้ผมตอบโต้ ในสิ่งที่ทำได้ นะครับ ด่าเลยแหละ นะครับ เป็นอย่างนี้ไอ้หมอบ้านะครับ เป็น เที่ยวมาเห่ามาหอน แล้วก็ มา สั่งเสียสั่งตีนอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เหมือนเป็นการปั่นกระแสให้ตัวเอง นะครับ เป็นส้นตีนนะครับ มาก หน้าด้านมากนะครับ ช่างมันนะครับ เริ่มกันใหม่ นะ เหลืออีกคน ยังมีใครอีก เยอุ เยอุหฤทัย อืม นี่อีกคน ไอ้นี่อีกคนนะครับ ไออุหฤทัย เดี๋ยวฟังกันครับ
ชื่อเสียงศิลปินดารานักแสดงแม้กระทั่งนางงามนะคือตอนนี้ใครก็ตามแต่ที่ออกมาพูดเรื่องการเมืองสนับสนุนข้างนั้นสนับสนุนข้างนี้เนี่ยจะถูกอีกฝ่ายโจมตีหรือว่าถล่มตลอดตรงนี้คุณอุ๊มีความเห็นว่าไง
โอ้ไม่มีความเห็น
ยังไงไม่มีความเห็นเลยเหรอ
ก็ ไม่มีความเห็น
ในฐานะที่เราก็ เป็นคนกลุ่มนี้ไง
คือเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะคะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันมันเป็นยุคของอ่าการ การปฏิวัติโลก
อืม
โดยโซเชียล
ครับ
นะคะ สมัยนี้นะคะใครที่จะต้องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันมันสามารถทำได้ปึ้งเดิมก็คนก็เห็นในที่สาธารณะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปตามโลก
ครับ อืม
โลกมันพัฒนามันหมุนเวียนไปนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นเนี่ย ศิลปินดารานักร้องนางงามเขาก็เขาพูดในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นแบบนั้น นะคะทุกๆคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะคิดนะคะเป็นเรื่องปกติแล้วก็ การที่นะคะอีกฝั่งหนึ่งออกมา รุมประณามเนี่ย นะคะถ้าหากว่าเราพูดกันด้วยเหตุและผลมันก็ดี
ครับ
แต่ถ้าหากว่าพยายามทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถูกเกลียดชัง
อืม
และเพื่อเกลียดชังอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้มันจะทำให้แผ่นดินน่ะลุกเป็นไฟ โดยมันจะแทรกซึมไปจากปีนี้ปีหน้าห้าปีสิบปีอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่อันตราย
คือคือก็ไม่เห็นด้วยแหละกับการที่ใครหลายคนจะไปลุมถล่มเขาสร้างความเกลียดชัง
ไม่ใช่คือถ้าถ้าจะพูดก็พูดกันด้วยเรื่องของเหตุผลอย่างอู้เนี่ยอู้อาจจะพูดจาแรงแต่ว่าที่พูดออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อืม ครับ
ความคิดเห็นส่วนตัวของอู้ที่มาจากประสบการณ์ชีวิตของเราจากการติดตามการเมือง
ครับ
ล้วนๆ
อืม
นะคะแล้วพูดด้วยเรื่องของเหตุและผล นะคะก็ที่อุบอกกับพวกน้องๆ
อืมอืมอ่ะไหนๆก็พูดถึงน้องๆแล้วมีอะไรอยากจะฝากไปถึงน้องๆไหมคือโอ้โหดูพี่อุเนี่ยดุเดือดเหลือเกินนะครับแต่ปิดท้ายเนี่ยเออดูซอฟต์สรุปแล้วยังไง
นะคะ ก็ก็ก็ที่ที่ด่าเนี่ยนะคะคือด่าคนที่อยู่เบื้องหลัง
<laughs> อ๋อโอเค
พวกน้องๆลูกๆหลานๆเพราะว่า
อืม
คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะคะมันเป็นพวกที่ไม่ประสงค์ดีกับชาติบ้านเมือง
ครับ
นะคะประเทศชาติของเราเนี่ยนะคะมีศูนย์กลางนะคะเป็นที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาติน้องต้องหยั่ง ให้ถึงจิตใจของคนไทยนะคะว่าสิ่งที่พวกเขารักพวกเรารักและหวงแหนนะคะคือสถาบันพระมหากษัตริย์คนเนี่ย หลายสิบล้านคนที่เขารักสถาบันเขาไม่ยอมหรอก นะคะถ้าพวกคุณเนี่ยออกมาพูดจาหยาบๆคล้ายๆดูถูกดูหมิ่นสถาบันเนี่ยมันเป็นการย่ำยีหัวใจคนไทยนี่พวกคุณน้องๆเนี่ยลูกๆหลานๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยกำลังใช้วิธีผิด
อืม
คือที่พี่บอกไงบอกว่าเหตุการณ์สิบสี่ตุลาปีหนึ่งหกอ่ะนิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาใช้ธง เขาใช้รูปพระพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นธงนำ
ครับ
แล้วไม่มีใครเขาว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นในพลังบริสุทธิ์ของนิสิตนักศึกษาชูรูปพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะเป็นธงนำสู้กับเผด็จการแล้วมีแต่คนเขาเอาใจช่วยเห็นหรือเปล่าล่ะคะแล้วพวกคุณทำอะไร พวกที่อยู่เบื้องหลังคุณเนี่ยมันหลอกโดยเฉพาะพวกอาจารย์นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อืม เตือนด้วยความหวังดี
<laughs> ด้วยความหวังดีว่าคุณอย่าพลาด
ไอ้ที่ทั้งรายการเนี่ยไม่ได้ด่านักศึกษาน้องๆนะด่าคนอยู่เบื้องหลัง
ใช่
อ่า
เดี๋ยวฟังนะครับ ปราศัย เดี๋ยวฟังเลยนะครับดู จะมีขอด่านะครับ อีอุอีปัญญาอ่อนนะครับ โหนโหนโหน โหนเจ้า <coughs> อีอุโหนเจ้าอีปัญญาอ่อน นะครับ อะไรก็ไม่รู้พูดติงตองนะครับ ในม็อบไม่มีเลยนะครับไม่มีการ ล้มสถาบันหรือพูดจาเสียดสีอะไรเลยนะครับเป็นประกันได้ <coughs> ที่เท่าที่ดูมานะครับ ไม่มีการ พูดเสียดสีสถาบัน หลักของชาติเลยนะครับ มีแต่พูดเองเออเองไอ อุปัญญาอ่อนนะครับ ส่วนอะไรที่มึงบอกว่ามันมีเบื้องหลังอะไรนะครับ ไม่มีทั้งนั้นนะครับเป็นพลังบริสุทธิ์ ที่ออกมานะ ไอ้พวกนี้ยังคิดอยู่ว่ามีเบื้องหลังเหรอ เขาออกมาเองไอ้โง่ ไอ้อุไอ้โง่ นะครับ มีสมองหัดคิดนะครับ ไตร่ตรองให้ดี ว่าไหนควรพูดไหนไม่ควรพูด มัวแต่มาเห่าหอนอยู่ได้นะครับ ทำเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ได้ก็เงียบไปนะครับ ไม่ต้องมาพูดอีกนะครับ อีสองตัวนี้ออกไปให้ไกลๆจาก จากหน้าหน้าโซเชียลเลยนะครับ ออกไปไกลๆเลย เดี๋ยวอีกตัว <coughs> เดี๋ยวอีกตัวนะ อีปรินาไกรคุปนะ เดี๋ยวจัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาไว้วันหลังนะครับ เอาอีสองตัวนี้ก่อนนะครับ พล่ามอยู่ได้นะครับ จัดซะเลยนะครับ จะจะด่านานและเพราะว่า มีปัญหามากเลยอีสองตัวนี้ แม่งอะไรก็ไม่รู้ ปลุกคนให้ออกมาจังนะครับ เชียร์ให้ออกมาแล้วไง อย่าให้กลับมาเป็นแบบเดิมกันอีกหรือนะครับ อย่าเลยนะครับ และไอ้ม็อบ และไอ้ม็อบอาชีวะช่วย ช่วยซวยนั่นน่ะนะครับ ก็ออกมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ออกมาเพื่อโหนแท้ๆ ออกมาเพื่อ พูดโจมตีเขาแท้ๆนะครับ ไม่ได้พูดเพื่อมาปกป้องอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าปกป้องใครไม่ได้หรอก ไอ้พวกเนี้ยมีแต่โหนกับมาด่านะครับ ด่าว่านู่นว่านี่นะครับ เยอะแยะนะครับ อาชีวะบ้านเตี่ยมึงเนี่ย แม่งมีแต่คนแก่ๆนะครับ แม่งมีแต่คน <coughs> เกือบหกสิบนะครับ อาชีวะบ้านเตี่ยมันโดนจ้างมานะครับ โดนจ้างมาแท้ๆ พวกโง่นี่ก็โดนจูงจมูก ยังไม่รู้สึกอีกนะครับ ไอ้ไอ้ม็อบอาชีวะช่วยช่วยซวยนะครับ เป็นม็อบที่ถูกจ้างมานะครับ หลักฐานมีพร้อมเปิดเผยได้นะครับ นะ ก็วันนี้ด่ามันมากเลยนะ รู้สึกนะครับ วันนี้เลื่อนไหลมาก ก็ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาจัดอีกเยอะนะครับ มีเรื่องให้มันให้มันมันอีกเยอะนะครับ อีอุหฤทัยเนี่ย กับอีเหรียญทองแน่นหนักเนี่ย หน้าแน่นอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้อง พล่ามต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนสนใจให้มีพื้นที่ข่าว ให้มี ให้ให้ตัวมันน่าสนใจโดดเด่น นะครับ พวกนี้ทำไปโดย แบบนี้แหละนะครับ เรียกร้องความสนใจ นะ อ่ะ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ